สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในช่อง Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องขวดนมค่ะ วันนี้จะมาแนะนำของตัวนี้เท่านั้น เพราะว่าใช้แค่นี้เนาะ ก็คือแนะนำเลยว่ามันใช้ดีมากจริงๆ ดีมากยังไง ดีมากสำหรับตัวเองนะ คนอื่นอันนี้ลอง <laughs> ไป ลองดูอย่างอื่นหรือว่าสิ่งที่ชอบเอา อิ๋วก็คือชอบขวดนมแบบนี้มันน่ารัก แล้วก็โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกมันจะใช้ขวดนมแบบนี้นะคะ เท่านั้นเนาะที่โรงพยาบาลจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มันใช้ง่ายซิลิโคนเนี้ยมันนิ่มมาก มันใช้ง่ายด้วยแล้วมันดูดดีด้วยแหละ แล้วก็ เห็นไหม เวลาเราจะเขย่า มันก็เขย่าได้แต่อย่าเขย่าแรงนะ <laughs> อย่าเขย่าแรงนะ อะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาเขย่าขวดนมเขาไม่ได้เขย่ากันอย่างนี้นะ ที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นอะเขา กรุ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 แบบนี้ใช่ไหมหมุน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 อย่างนี้กึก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 อย่างนี้ คือเขามีความอ่อนโยนไม่เหมือนเรารีบอะเนาะเราก็จะแบบอย่างนี้นะไม่ได้มันจะเกิดฟองมันจะทำให้ มีฟองแล้วก็เป็นลมทำให้เข้าไปในท้องเด็กอะไรเงี้ยแล้วทำให้ปวดท้องได้ อันนั้นก็คือ แพทย์ที่นี่แล้วก็พยาบาลส่วนใหญ่ที่แนะนำนะคะ ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะ ตั้งแต่ทารกแรกเกิดเลย จนถึง 6 เดือน 6 เดือนปุ๊บก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้หรือเปล่า อ๋อไม่ คือ รูปทรงมันน่ารักดี คือมันเขาเรียกว่าอะไร อยากให้ลูกมี การสัมผัสหรือว่าพัฒนาการที่ดีอ่ะ คือการสัมผัสมันจะช่วยได้ด้วยนะ เกี่ยวกับนิ้วมืออะไรเงี้ย แล้วมันก็มี curve มีเว้าอะไรเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเออมันน่าจับอะไรเงี้ย จะได้จับขวดนมเร็วๆ ประเด็น <laughs> ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ก็ลองใช้ดูนะคะว่า แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอันนี้มันหาซื้อยาก เดี๋ยวอิ๋วจะแปะ Facebook อิ๋วไว้ให้นะ แล้วถ้าใครอยู่ญี่ปุ่นนะก็ สั่งกับอิ๋วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวอิ๋วจะออเดอร์ไปให้เนาะ มันก็ใช้ง่ายสะดวก นะคะ ก็อันนี้เป็นสำหรับขวดนม แล้วก็หม้อนึ่งขวดนม ตัวนึ่งขวดนมแนะนำเลยว่า ไม่ต้องไปซื้ออะไรเยอะแยะแล้ว เราก็ซื้อแค่ยี่ห้อนี้มาไอตัวเนี้ยนะ ที่มันเข้าในไมโครเวฟได้ มันสามารถนอนได้นึกออกปะมันนอนมันแล้วก็ต้องจับมันหงายอย่างนี้ แล้วก็เอาเข้าในไมโครเวฟเราได้เนาะ แล้วก็เวลาเวฟก็คือเวฟขวดนมก็คือ 500 วัตต์ ไฟ 500 วัตต์ใช่ไหมเอ้ย500 วัตต์ แล้วก็ประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมง ถ้ามันเยอะมากก็ 4 ชั่วโมง เออ 4 นาที พูดผิดแหมชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ <laughs> ไปเล่นตรงนู้นก่อน ก็สามารถใส่มันไปได้เยอะมากจุไปได้เยอะเลย นะ แล้วก็มันใช้ง่ายดี แล้วก็เอาเวฟเข้า ไมโครเวฟมันง่ายใช้ง่ายใช้แค่นี้แหละ จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นเขาจะมีวิธีการล้างขวดนมมาเยอะแยะมากมาย จะมีแช่ ฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่นไม่ฉันใช้อันนี้อันเดียว เนี่ยลูกฉัน11 เดือนแล้วก็ใช้แต่แบบนี้ตั้งแต่แรกเกิดมาเลยตอนแรกก็ใช้ยุ่งยากแบบเขาแล้วโอ๊ยไม่เอาดีกว่าคือสามีก็ให้ใช้แบบยุ่งยากแหละนะแต่มันไม่สะดวกเราเนาะเราก็ต้องทำอะไรที่รีบงานบ้านเราก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะก็วันนี้ <laughs> มาฝากไว้แค่นี้ก็คือหม้อนึ่งเนาะ มันก็จะมีตัวนี้ด้วยแม่ก็เอาออกมาใช้แยก แล้วก็เอาเนี้ยล้นๆแล้วก็ใส่ยัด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 เข้าไป <laughs> ประมาณนี้นะแล้วก็ขวดนมอย่าลืมแนะนำ2ตัวนี้โอเคมากแต่ถ้าใครอยู่ไทยแล้วรู้สึกสนใจเป็นพวกเนี้ยแล้วหาที่ไทยไม่ได้ก็ สอบถามได้เพราะว่า <laughs> ก็เดี๋ยวจะ ส่งไปที่ไทยให้เนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็แนะนำ ขวดนมนะคะการเลือกใช้ขวดนมแล้วก็ที่นึ่งขวดนมเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเกี่ยวกับทำอาหารเด็กให้นะคะค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณนะคะ